สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ไอรินจะพาทุกคนนะคะ มาทำ rice paper roll กันนะคะ เป็นไส้มันเทศนะคะ potato นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็น่าทานไหมนะคะ ไอรินก็อยากจะทำนะคะ เป็นของว่างนะคะ ของทานเล่นให้ครอบครัวได้ลองทานกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาต้มมันเทศกันก่อนเลยค่ะ แล้วก็จะมีพริกสดซอยนะคะ แล้วก็หัวหอมซอยค่ะ แล้วนี่ก็เป็น rice paper นะคะ ที่เราจะเอามาทำ rice paper roll ในวันนี้ค่ะ ไอรีนซื้อมาจาก Department Store นะคะ ในราคา 170 รูปีค่ะ เราจะนำมาแช่น้ำแบบนี้ก่อนนะคะ แต่เป็นที่น่าเสียดายมากๆค่ะเพื่อนๆ rice paper ของเรานะคะ มันแตกมันหักเป็นเสี่ยงๆแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเดินทางไกลมาจากเมืองไทยนั่นเองค่ะ วันนี้ไอรินจะทำไส้มันเทศนะคะ potato นะคะ ไอรินก็จะต้มนะคะ มันเทศแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ผสมกับหัวหอมซอยนะคะพริกสดซอยแล้วเดี๋ยวเราจะนำมาผัดกันค่ะ สำหรับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆ ไอรินก็จะใส่ผงปรุงรสไก่ลงไปนะคะ แล้วก็จะตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ ลงไปสักช้อนหนึ่ง2ช้อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผัดจนสุกนะคะ ผัดจนไส้สุกค่ะ พอผัดไส้สำหรับ rice paper roll ของเราสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาห่อแบบนี้นะคะทุกคนทำได้ง่ายๆเลยนะคะ ไอรินอาจจะทำไม่สวยนะคะ ก็ทำทานกันในครอบครัวนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดแป้งนะคะ จนหมด rice paper นะคะ หรือหมดไส้ที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปทอดกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนห่อไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ไอรีนทำได้ประมาณ 6-7 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะทาน rice paper roll นะคะกับซอสพริกนะคะ ซอสกระเทียมแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองทำทานดูนะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ